สวัสดีค่ะ มีข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับอนาคตมีเงินเหลือใช้มาฝากนะคะ ใช้ชีวิตจนลืมอนาคต เพราะเรานั้นควรเตรียมวางแผนการเงิน ไว้สำหรับอนาคตของเราด้วย เราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง เช่น การศึกษาให้ลูก วางแผนเกษียณ เตรียมพร้อมเอาไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน จะได้ไม่ลำบากมาก ร่างกายสุขภาพคือสิ่งสำคัญ เงินที่มีมากมายที่หามาได้ แต่ไม่ได้ใช้ความสุขจากมันเลยสักนิด แต่กลับต้องมารักษาตัวตอนแก่จนเงินหมด ฉะนั้นหันหลังให้เงินบ้างในบางครั้ง ใช้ชีวิตให้สมดุลกัน และหันมาดูแลใส่ใจ สุขภาพกาย สุขภาพใจกัน ดูการคบคน คบกับใครเราก็เป็นคนแบบนั้น ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่กับกลุ่มเพื่อน เจ้าสำราญ คอยแต่จะชวนกันเที่ยว วันๆไม่ทำอะไร แต่หากคบเพื่อนกลุ่มนักลงทุน วันๆก็ชวนกันคุยแต่เรื่องการออมเงิน การเงินกำไร ใช้รับจ่ายรู้ เช่น การทำบัญชี รายรับ รายจ่าย เหล่านี้นั้นมันช่วยได้ มันเป็นคำตอบ เพราะทำให้เรารู้แนวทาง รู้การเคลื่อนไหว เราจะได้ป้องกันเงินรั่วไหลได้ ขยันหารายได้เพื่อกระจายความเสี่ยง ยิ่งถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศ ทำงานประจำ มีความเสี่ยงจากการถูกปลดมากเชียวนะสมัยนี้ ฉะนั้นเราควรต้องมองหารายได้เสริมเอาไว้ จะได้รองรับความเสี่ยงทางการเงิน ออมไว้เสมอก่อนใช้ลงทุนอะไร เช่น การฝากเงินธนาคาร อย่างเดียวไม่ดี เมื่อเก็บเงินจงเปลี่ยนเป็นการลงทุนบ้าง เพื่อผลตอบแทนกระจายความเสี่ยงด้วย การเก็บวันนี้มีใช้วันหน้า เริ่มก่อน ออมก่อน รวยก่อน การออมเป็นรากฐานอันสำคัญของอนาคตเราเลย เคล็ดลับง่ายๆ เช่น แบ่งเงินออมก่อนที่จะใช้เป็นสัดส่วน ต่อไปรับรองไม่จน ไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐสุดแล้ว แต่หากเรามีโครงการที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ อาทิซื้อบ้าน ซื้อรถ แบบนี้เราควรวางแผนให้ดี ควรออมล่วงหน้าจะดีมาก แล้วก็ใช้เงินออมของเราเป็นหลัก ใช้ให้พอดี พอเพียง พอกิน อย่าใช้เกินตัว ความพอดีมันจะดีพอสำหรับเราเอง จะทำให้เราไม่ทุกข์ยากในเวลาที่เกิดปัญหา ถ้าหาได้น้อยแล้วใช้มาก ไม่อยากนึกถึงอนาคตเลยล่ะ ไม่มีปัญญาป้องทรัพย์ได้ เพราะความมั่งคั่งนั้นคือสิ่งที่ไม่จีรังซะเลย และในการรักษาความมั่งคั่งเอาไว้ก็คือ ปัญญาของเรา เพราะงั้นเราจึงต้องหมั่นหาความรู้ หาความสามารถพัฒนาตัวเองเสมอ ติดตามสถานการณ์ให้ทัน ขอขอบคุณเจ้าของบทความดีๆ ที่ Papa ได้นำมาเผยแพร่ต่อ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Papa ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ